ถ้าเปิดร้านอาหารไม่มีคำแรกคือความอร่อย วัตถุดิบไม่ดีอาหารไม่อร่อยเชฟไม่เก่งนี่ก็เสร็จแล้ว วัตถุดิบเนี่ยเราให้ความสำคัญ ความสดปริมาณต่างๆ มาตรฐานระดับโลก ผลิตภัณฑ์ Qfresh บอกเลยว่าเป็นสุดยอดวัตถุดิบของโลกเลยนะครับ หรือเป็นคลังอาหารของโลกก็ว่าได้ Copper Buffet ของเรานะครับคอนเซปต์เราก็คืออร่อยคุ้มค่ามีระดับกับ Copper Buffet คือวัตถุดิบที่ดีที่สดระดับโลกเลย กับเชฟที่มีชื่อเสียงได้รางวัลระดับเอเชียระดับประเทศระดับโลกมามากมาย เพราะฉะนั้นอร่อยคุ้มค่าแบบมีระดับกับ Copper Buffet ดีที่สุดแล้วครับตอนนี้
อย่างนี้ในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยคุณเกษมเป็นคนเลือกเองดูเองทุกอย่างเลยหรือเปล่าครับ
แน่นอนนะครับวัตถุดิบเนี่ยเรามีทีมเชฟของเราทุกๆคนนะครับที่คัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบซึ่ง product ของ Qfresh เนี่ยบอกได้เลยว่ามาตรฐานระดับโลก
วัตถุดิบของ Qfresh เนี่ยอันนี้คุณเกษมเอามาใช้เป็นทำเมนูอะไรบ้างครับ
ที่เรามาทำโปรโมชั่นได้คุ้มค่าที่สุดก็คือ Lobster Tail เราก็นำ Lobster Tail นะครับไป อบแล้วก็เสิร์ฟด้วยชีสซอสไอตัวนี้บอกได้เลยว่าเด็ดมาก
The music. Okay.
หรือในส่วนของปลามากุโระนะครับเชฟเราจะรังสรรค์เมนูตัวนี้เหมือนคุณไปทานร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับตัวนี้กับซอสซึ่งเป็นสูตรเคล็ดลับของทางเรา และการตกแต่งที่ไม่เหมือนใครบอกได้เลยว่ามา Copper Buffet อาหารแต่ละจานนะครับรวมถึง product ที่ดีเนี่ยมันจะดึงวัตถุดิบเนี่ยให้นำหน้าตามด้วยรสชาติแล้วก็หน้าตานะครับเพราะฉะนั้นถ้าวัตถุดิบดีด้วยเชฟเก่งด้วยมาอยู่ร้านที่ดีลูกค้า happy ครับ สิ่งที่เราอยากบอกผู้บริโภคเลยว่าทุกวันนี้ Copper ของเราเนี่ยเป็นคลังอาหารโลกระดับโลกก็ว่าได้นะครับเรามีอาหารหลากหลายมาก เวลาเรื่องวัตถุดิบเนี่ยวัตถุดิบที่ดีเนี่ยเราต้องหาคู่ค้าที่ดี เมื่อซื้อมาใช้แล้วเนี่ยเราจะเกิดความมั่นใจได้เลยว่ามัน1มันปลอดภัย 2 ได้คุณภาพที่สดสะอาด 3 เวลานำไปขายให้กับลูกค้า หรือซื้อรับประทานกินเองเนี่ยคุณก็ภูมิใจรู้สึกว่าเราเสียเงินแล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณเสียไป
ฉะนั้นคุณเกษมมองว่าสิ่งที่จะให้ผู้บริโภคได้คือความคุ้มค่า
ใช่ครับ
แล้วก็ตัววัตถุดิบที่ดีที่มั่นใจว่าเขาได้ทานของที่ดีที่สุดโอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณเกษมพาเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ ได้
เมนูสเต็กปลามากุโร่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มจากการหมักปลามากุโร่ก่อนนะคะ หมักด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่านี่เรา sear ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ ขณะเดียวกันฝนก็จะ warm ซอสแล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดที่กินกับมากุโร่ส่วนซอสที่กินนี่ก็จะเป็นซอสมิโซะตะไคร้จะกลับด้านแล้วนะคะ สีก็จะสวยเลย ตอนนี้ปลาของฝนเสร็จแล้ว อันนี้เนื้อปลาเนี่ยค่ะ ข้างในจะยังไม่สุกดี แต่ว่าตัวซอสที่ฝนใช้มาทานคู่กับมากุโร่เนี่ยจะเป็นซอสที่ดึงรสชาติของปลามากุโร่ออกมาได้เป็นอย่างดี เรียบร้อยแล้วค่ะ สเต็กปลามากุโร่ของฝน เมนูนี้คือ Baked Lobster Tail Cheese Lava อันดับแรกคือตัดเขาก่อน ตัว lobster tail ตัวนี้นะคะเขาค่อนข้างมีรสชาติในตัวของเขาอยู่แล้วทำให้เราใช้งานง่ายมาก สังเกตว่าฝนจะโรยแค่พริกไทยเพราะฝนรู้สึกว่า lobster เนื้อเขาดีอยู่แล้ว เนยตัวนี้ฝนแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเนยร้อน พอเนยเดือดเสร็จฝนใส่เนยเย็นลงไป เทคนิคนี้นะคะจะเหมือนกับพวก beurre blanc ซอสที่เป็นของฝรั่งเศส แล้วงี้เวลาทาลงไปที่กุ้งเขาจะเคลือบที่กุ้งค่ะ ทาเลยค่ะ ทาเยอะๆเลยเพื่ออร่อยไวน์ขาวพ่นเข้าไปนะคะ อบที่ไฟอุณหภูมิ 180 องศา แล้วเดี๋ยวอีก 5 นาทีมาเจอกันนะคะ เพื่อโปะชีสแล้วก็อบต่อ 5 นาทีค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ระหว่างนี้ซอสก็เอามา warm ค่ะ ตอนนี้ lobster ก็ 5 นาทีแล้วนะคะ นี่คือชีสนะคะ เป็นมอสซาเรลล่าชีส เราใจดีให้เยอะๆเลยค่ะ จะได้อร่อย เข้าเตาอบต่ออีก 5 นาทีค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วค่ะ ก็เผาเขานิดหน่อย เรียบร้อย ก็จะได้ Baked Lobster Tail Cheese Lava ค่ะ ของต้มยำกุ้งนะคะ มาเริ่มจากตัวนี้นะคะ เป็นสต๊อกไก่ มีใส่ตะไคร้ รากผักชีเพื่อให้เขาหอมใส่ข่าลงไปเล็กน้อย นี่เขาเรียกว่าวิธีการ infuse กลิ่นลงไปนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่กุ้งลงไป ต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเหม็นคาว ให้กุ้งเขาสุกสัก 50% ใส่ข่าตะไคร้พริกขี้หนูนะคะ นี่กุ้งของฝนสุก 50% ละใส่เครื่องปรุงตัวนี้ลงไปนะคะ เป็นซอสต้มยำสูตรเฉพาะของที่ร้าน ใบมะกรูดจะใส่สุดท้ายนะคะ พร้อมกับมะนาว แล้วก็ปิดไฟเสิร์ฟทันที จบด้วยผักชีฝรั่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งคอปเปอร์
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ที่เราพามาถึงร้าน Copper International Buffet นะครับก็เราได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงเลย ว่าสินค้าวัตถุดิบ Qfresh เราเนี่ยพอมาลงร้านอาหารแล้วคนใช้จริงมี feedback ยังไงบ้าง ชอบสินค้าตัวไหนบ้าง เทปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ติดตามกับเราได้ที่อร่อยง่ายๆสไตล์ Qfresh แล้วเจอกันครับ